ครูต้อมชื่อต้อม ชโลมใจชยพันธนาการนะคะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดบ้านบ้านน่านๆซึ่งเป็นห้องสมุดเอกชนทำมา สิบสาม ปีแล้วค่ะเป็นห้องสมุดที่ให้บริการแก่พลเมืองโลกอย่างจริงจังมาใช้พื้นที่นั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานนั่งจีบกันนะคะ แล้วก็ยืมหนังสือออกไปข้างนอกได้
อธิบายหน่อยครับว่าที่ผ่านมาจัดกิจกรรมอะไรบ้างส่วนใหญ่รูปแบบเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความที่เราเป็นห้องสมุดมันก็จะเน้นเรื่องของหนังสือเรื่องของศิลปะกิจกรรมที่เอาไล่มากิจกรรมใหญ่ๆเลยก็จะเป็นกิจกรรมน่านโปเอซีเราเรียกว่าเทศกาลอ่านบทกวีที่น่านนะถ้างานของเด็กๆก็อย่างเช่น Library Song เรารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กไม่มีพื้นที่เรามีพื้นที่เนี่ยแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาด้วยก็เลยเปิดพื้นที่ให้เด็กมาเล่นเด็กพกเครื่องดนตรีมาเองนะคะเรามีเครื่องเสียงให้แล้วก็งาน Library Story Time นะเล่านิทานสองภาษาเปิดตัวหนังสือเปิดวงเสวนา งานเปิดพื้นที่ให้กลุ่มการเมืองต่างๆเข้ามาใช้พื้นที่รณรงค์นิรโทษกรรมประชาชนอะไรเงี้ยคือเราไม่ไม่ได้ว่าเอ้ยกิจกรรมนี้มันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าคุณอยากจะเข้ามาใช้เราก็ให้ใช้พื้นที่
พี่ได้มีโอกาสเข้ามาอบรมในหลักสูตรพัฒนานักการเมืองหญิง ของวิพลาเป็นหลักสูตรครั้งแรกที่จัดขึ้นโดยคณะก้าวหน้า แล้วก็ในหลักสูตรนี้เนี่ยเราได้รู้จักเพื่อนๆผู้หญิง ที่มีพลังทางความคิดแล้วก็เรียกว่ามีความเก่งคนละด้านมารวมตัวกันห้าสิบคนก็มีรู้จักกับครูต้อมแล้วเขาก็มีเรียกว่าทักษะเนาะที่เกี่ยวกับการทำเรื่องของ การท่องเที่ยว ทักษะเรื่องของการทำห้องสมุดเรื่องของการทำที่พักก็เลยเออลองมาทำอย่างไรนะให้ให้คนรู้จัก การท่องเที่ยวในเมืองน่าน ก็จะเป็นวัดมนเทียนซึ่งเรา จะมาปักหมุดแผนที่ใน Google My Map เพื่อที่จะให้เวลาที่ใครที่มาพัก บ้านๆน่านแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าสามารถเดินมาเที่ยววัดนี้ได้ใกล้ๆเลยระยะทางใกล้มากแล้วเขาก็จะเห็นว่าเอ้ยพื้นที่วัดใกล้เคียงจะมีที่ไหนบ้างนะครับ
ห้องสมุดบ้านบ้านน่านอยู่ในชุมชนบ้านมนเทียน ชุมชนบ้านมนเทียนเนี่ยจะอยู่ในกำแพงเมืองเก่าเขตกำแพงเมืองเก่าพอเดินข้ามไปถนนอีกฟากหนึ่งในอดีตคือกำแพงเมืองเก่าเป็นกำแพงเมืองเก่าที่เขายังอนุรักษ์ไว้มันมีซากไอ้ตรงนั้นไปเดินออกกำลังกายได้มันมีต้นไม้ใหญ่นอกจากกำแพงเมืองเก่าแล้วเมืองน่านเนี่ยก็จะมีวัดเยอะมาก ชุมชนละหนึ่งวัดเลยก็ว่าได้
โครงการนี้เนี่ยอยากจะให้มันขับเคลื่อนนอกจากจะไม่มีครูต้อมหรือไม่มีวิพลาหรือไม่มีเราแล้วเนี่ยมันยังสามารถขับเคลื่อนในสังคมนี้ได้จึงให้เราไปจับมือกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่านและไปอยู่ในแผนของสภาวัฒนธรรมเช่นอาจจะเป็นปีละหนึ่งครั้งหรือปีละสองครั้งอันนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของของประชาชนแล้วก็ขึ้นอยู่กับแผนที่เขาจะใส่ให้เราตอนนี้อย่างน้อยจะมีปีละหนึ่งครั้งตอนนี้ครั้งแรกก็คือจะมาเริ่มที่บ้านครูต้อมก่อนแต่ถ้าอนาคตบ้านครูต้อมไม่ได้จัดแล้วจะสามารถจัดที่อื่นได้ไหมได้
เติมพลังให้กับตัวเองเราอยู่กับบ้านมายาวนานมากในหนึ่งเดือนนะพอให้เราออกมามาเติมความสดชื่น
เมื่อนักเขียนคนหนึ่ง เขียนหนังสือเสร็จผมเป็นนักเขียนนะครับผมเข้าใจดีว่าการเขียนหนังสือเสร็จเราก็มีงาน เอาหนังสือที่เขียน มาพบเจอผู้อ่านความฝันอันเรียบง่ายเท่านี้แบบนี้ วัดบรยางกูลทำไม่ได้นะครับ ใครมีเพื่อน
เคย
เป็นผู้ลี้ภัยอะไรอย่างนี้บ้างครับหรือว่าญาติพี่น้อง หรือประเด็นอื่น
มี มีคำถามนะครับถ้าคุณวัดอยู่ในพศตอนนี้เขาจะมองการเมืองไทยยังไงบ้าง
โอ้เดายากครับ ผมผมผมคิดว่ามันเดายากจริงๆนะฮะเพราะว่าเราเราเคยคิดว่าบางอย่างอ่ะอ่าแน่ แน่นอน แต่บางอย่างผมก็คิดว่าก็อาจจะไม่แน่ แต่ผมมองว่ามันมันมันมีจุดร่วมแหละ คือคุณวัดเนี่ยผมมองว่าเขาจะมี หลักการอยู่สองสามอย่างที่เขาจะยึดอยู่ตลอดคืออย่ารีบเรื่องการเมืองก็คือดูให้มันให้มันชัดๆก่อน แล้วก็สองก็คืออ่าเสรีภาพต้องมีนะครับ free speech ต้องมี ผมคิดว่าถ้าอย่างแบบ สองเรื่องเนี้ย ดูอย่างถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็ให้สิทธิเสรีภาพคนทุกๆคนน่ะได้พูด ในน้ำหนักที่มัน balance กัน ไม่ใช่ว่าคนเดียวพูดอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เคยคุยกับพี่วัดหลายครั้ง แกก็อยากมาที่จังหวัดน่านมีค่ารถนะครับไม่ใช่ไม่มี แต่ว่า เดินทางมาที่จังหวัดน่านไม่ได้ เพราะว่า พาสปอร์ตถูกยกเลิก เงินในบัญชีถูกอายัด มีประกาศคสช.ให้ไปรายงานตัว
เมื่อคืนเราคุยกันว่า กิจกรรมเหล่านี้ถ้ามันในกรุงเทพก็อาจจะมีเยอะแต่เพราะอะไรครูต้อมถึงพยายามอยากจะให้มีอยากให้ที่น่านเป็นพื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรมเหล่านี้บ้าง
อ่า อืม
เพราะอะไรครับ
ค่ะครูครูรู้สึกว่าคนเมืองใหญ่อะ ช่างวาสนาดีเหลือเกิน ทรัพยากรพร้อมนะ คนเข้ามาดูนี่ก็พร้อมนะแล้วก็ สถานที่อะไรทุกอย่างก็พร้อมการเดินทางสะดวก
พูดถึง Book Talk เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยควรอยู่ในตัวเมืองหรือเมืองหลักส่วนเมืองรองนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครจัดทำแล้วกันถ้าเรามาเริ่มทำจากเราปุ๊บเนี่ยในเมืองรองเมืองอื่นก็จะเห็นตัวอย่างว่าเอ้ยทำแล้วมีคนสนใจนะที่เขาไม่ทำกันเนี่ยเขากังวลค่ะว่าทำแล้วอาจจะไม่มีคนเข้าร่วม
มาทบทวนว่าจุดอ่อนของมันคืออะไร ถ้าสิ่งที่ครูทำอ่ะภาครัฐสนับสนุนอย่างจริงจังครูเขียนโครงการไปแต่ละครั้งอ่ะได้มาได้มาก็จริงแต่ว่าอย่างเช่นงบประมาณของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะได้กลับมาเนี่ยบางทีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือเราเหนื่อยแต่เราก็อยากจะจัดแล้วปกติเวลาคนมาเที่ยวคนจะนิยมเที่ยวหน้า high season แต่ครูคิดว่าถ้าพ้นจากหน้า high season ล่ะเราจะทำยังไงให้ให้มันมันเลี้ยงชีพอยู่ได้ เรากิจกรรมที่ครูทำมันไม่อิงฤดูกาลกิจกรรมพวกหนังสือหนังหาพวกนี้มีคนน่านกลุ่มหนึ่งแน่ๆค่ะที่เขาสนใจกิจกรรมฉายหนังกิจกรรมหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องไปเชียงใหม่ต้องไป กรุงเทพไปขอนแก่นไปเมืองใหญ่ๆที่เขาจัดอะแต่ว่าตอนนี้คือพอเรามีตรงเนี้ยคือไม่ต้องไปไกลถึงตรงนั้นเออมาตรงนี้ชวนคนที่อื่นมา คนคนน่านเองก็ก็มาได้มาได้โดยสะดวกมากขึ้นมากขึ้นด้วย
แม้ใจรักเป็นนักสู้ รู้มีวันเคลื่อนลงและเห็น
ขอบคุณพี่วัดพูดอะไรเชยๆเลยนะคะว่าขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะวันนี้เรายังอยู่ด้วยกันนะคะเพียงแต่ว่าเราจะปิดไมค์นะคะ
ยากเข็น ขับกันลงคิดครวญ